ไม่ไฟ เมืองแม่ขอบคุณสอนรามน้ำเพชรเห็นแควนเห็นแดน
กราบขอบคุณครับเสียงปรบมือครับ
กัน ดา รก็เป็นบ้า
นี่ครับ
นงาม
คนละสอง
ประสาทเจ็ดสี ล้วน
คนละสอง
แต่ดี มีล่อใจ ด้วยเหตุไฉนหรือจึงไม่เห็น ถึงความงามดินแดน แห่งเรา มีแต่ ระกำ ขาดไฟ ไรน้ำต้องตามด้วยแสงเดือนดาว หงฟ้า เมื่อยลา
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลนะครับ
บอกเรา อ๋อให้กระเป๋ามาใส่ตังค์ ห้องด้วยกันสำคัญเกลียดเจ้า มาถึงนี่พอดีที่เรา ส่งผ้า ให้คลุม คอดีนุ่มกายเจ้า แดงแล้วเช้า เจ้าก็คงจากไป เจ้าบินอ่อนลา ข้าช่วยห้องฟ้า เจ้าจนมีแรง เผือกมันตากแห้ง สอดแสวงเที่ยวหา มาให้ ที่ต้น จากลา ไม่เคยว่า เห็นใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้ หง ทองขอบคุณแม่มาจากชลบุรีนะคะขอบคุณพี่เจี๊ยบนะคะขอบคุณพี่นกค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับที่ มอบให้กับน้องดวงเก้า อย่าลืมนะครับสิบเก้าธันวามหกรรมคอนเสิร์ต birthday
ขอบคุณบ้านชลบุรีด้วยนะคะฝากรางวัลมาให้ดวงเก้า
พระเอกสอนรามครับพี่น้อง จะได้ชมทั้งลิเกทั้งคอนเสิร์ตเลยครับ
ขอบคุณค่ะ หงฟ้า เมื่อยลา บอกเรา คง ด้วยกันสำคัญเกลียดเจ้า มาถึงนี่พอดีที่เรา ส่งผ้า ให้คลุมคอดีนุ่มกายเจ้า แข็งแรงแล้วเช้า เจ้า ก็คงจากไป เจ้าบินอ่อนลา ข้ ช่วยห้องฟ้าเจ้าจน
ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัล
มีแร ง เผือกมันตากแห้ง ก็สอบแสวงเที่ยวหามาให้ ที่ตอน จากลา ไม่เคยว่า เห็นใจ จะมานะ บทเรียนสุดท้ายเป็นกาอย่าหมาย คง ทอง
กราบขอบคุณครับ เจ้าของรางวัลและเสียงปรบมือครับมอบให้กับน้องดวงเก้านะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่มาจากชลบุรีด้วยนะคะ ขอบคุณเด็กน้อย <laughs> ขอบคุณค่ะ คุณแม่
ขอลากันนี่ครับวันนี้ก็ตรงกับวันเกิดของน้องดวงเก้านะครับ
แม่แป๋วนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ คุณที่รักนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณนะเต้นะคะขอบ
พบกับคุณธนาภาอยู่ยั่งยืนนะครับนี่รับบทเป็นพระมารดานะครับขององค์อารยัน
เสด็จแม่
นะครับ ขอบคุณนะครับพร้อมด้วยศิลปินในทีมงาน
พระองค์หญิง กาญจนา
นี่ครับคนร้องก็เกิดครับเกิดอยากจะออกฉากนี้ครับ
นั่งรอเวลา ลูกกลับ มีลูกมาไกล หายลับ ลูกยังไม่กลับ ขอบคุณนะไม่เห็น
สาค่ะ ขอบคุณน้องญี่ปุ่น
บ้านเมืองเจ้าก็
ขอบคุณค่ะ
ไม่อยู่ ไม่รู้ไปสู่
ค่ะ
ที่ไหน จะไปลงป่า อยู่ไกล